เตรียมระเบิดความมันกันในวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้แล้วค่ะสำหรับ Thailand Superstar League สองพันสิบเอ็ด การแข่งขันลีกฟุตบอลดารา Thailand Superstar League ซึ่งในปีนี้นะคะจัดขึ้นเป็นปีแรก ด้วยความร่วมมือกันระหว่าง Lux Satellite และบริษัท Sport Society งานนี้เขามุ่งหวังจะสร้างลีกการแข่งขันกีฬาฟุตบอลให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน โดยมีศิลปินดารานักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นต้นแบบให้กับประชาชนคนทั่วไป โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นวัยเรียนให้หันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นค่ะวันนี้เราก็เลยมีบรรยากาศการซ้อมที่เรียกได้ว่าหาชมยากมาฝากกัน เพราะกว่าหนุ่มๆทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หนุ่มเท่หนุ่มอวบเขาจะมารวมตัวกันซ้อมได้เนี่ย
ใครห้าวเป้ง เจอกันแน่
ก็ต้องเคลียร์คิวกันยกใหญ่ เพราะแต่ละคนฮอตๆทั้งนั้นค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับผมจะไปซ้อมแล้วครับ
ในปีนี้นะคะเข้าร่วมแข่งขันกันทั้งหมด หก ทีม แล้วก็มีการประกาศตารางการแข่งขันออกมาแล้ว นัดเปิดสนามอารามบอย เอฟ ซี พบสารแหน่ยูไนเต็ดเริ่มจากอารามบอย เอฟ ซี ที่วันนี้รวบรวมเอานักเตะหลากหลายแนว ตั้งแต่พระเอกอย่างออยธนาสุทธิกมล เรแมคโดนัลล์ ตั๊กบริบูรณ์ ซึ่งโกติกัปตันทีมเขาก็มั่นใจเต็มที่ว่าจะหักปีกสารแหน่ยูไนเต็ดที่มีเสนาหอยเป็นแม่ทัพได้สำเร็จค่ะ
สวัสดีครับ ผมออยธนานะครับ ทีมอารามบอย เอฟ ซี ครับขอดูความพร้อมสิครับ ความพร้อมของอารามบอย พร้อมสุดๆครับ ไม่เห็นเหนื่อยสักนิดเดียวฮะสารแนยูไนเต็ดเราต้องเจอกันก่อนนะครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมปะทะแข่งด้วยนะครับ หวังว่านัดนี้คงสนุกสนานนะครับ สิ่งที่พี่หอยพูดออกไปทั้งหมดนั้นนะครับ มันถูกครับ ทีมผมเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลย นอกจากความหล่อ
ครับตอนนี้ก็อารามบอยเอฟซีซ้อมเป็นกันเป็นอย่างหนักนะครับ ก็อย่างที่เห็นข้างหลังครับ แน่นอนครับไว้เด็ดปีกทีมสารแหน่ครับไอ้ปีกเนี้ยหักลองล่วง อย่าบินสูงมากเดี๋ยวมันล่วงมาเจ็บนะก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่ทีมคู่แข่งเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันที่แปดเราจะแข่งเลยนะอย่าแข่งกันเลยต้องบอกว่าพี่แท่งนะครับ เคยฟังเคยฟังเพลงใหม่จะรู้แล้วไหมครับ เก็บแทงไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้แก่แล้วครับพี่แท่งต้องยอมรับตัวเองด้วยนี่พลังหนุ่มยังมีอยู่ครับเพราะฉะนั้นทีมนั้นนะ คือต่อให้วิ่งก่อนเลยครึ่งแรกเพราะว่าครึ่งหลังนี่เราจะเอาตัวจริงบี้ คุณจะเป็นเท่าธุลี คุณจะละเอียดยิ่งกว่าโมเลกุล
บอกบอกบอกพี่หอยว่าบันไดระวังเจอหนามนะ
เออระวังบันไดลิงมันขึ้นยากนิดนึงระวังตกมาแล้วเจ็บด้วยสารแหน่โดนดิดปีกแน่ผมบอกได้เลยว่าคุณตายแน่ว่าเจอเรานี่แหละอุ้ยมาเล่นโยนมุกอะไรตอนนี้มี
ฟากสารแนยูไนเต็ดก็ใช่ว่าจะกลัวนะคะ เพราะว่าแท่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าทีมของเขามากๆ คุณผู้ชมก็ลองสังเกตดีๆค่ะว่าเสนาหอยเขาชิลขนาดไหน
สวัสดีครับ ผมสารแนยูไนเต็ดครับตำแหน่งมิดฟิลด์ครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ ทีม อารามบอยนะครับนำโดยโกตีเจ้าของทีมหัวหน้าทีมอ้วนนะครับ หัวหน้าทีมเราก็ไม่เบา ไม่รู้แข่งกันอ้วนหรือว่าแข่งกันเก่งนะครับ แต่ว่าเราตั้งใจมากนะครับ แล้วก็จะเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุด ให้สมกับลีกที่พี่หอยนะฮะตั้งขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วก็รวมนะครับดาราศิลปินในเรื่องของลูกหนังนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าชมกันเยอะๆนะเจอกันแน่นอนนะครับ แปด ตุลาคมนี้ครับครับผม
ใครห้าวเป้เจอกันแน่
ทางด้านทีม Star Rider นะคะ แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นยอดมนุษย์ รวบรวมเอาหนุ่มหล่อเอาไว้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปธนวัฒน์ อเล็กซ์เรนเดล เกรทวรินทร์ แจ๊บเพนเพชร ต่างมาฟิตซ้อมกันมาก ๆ ที่จะเอาชนะทีมสัตว์ประหลาดอย่างก็อดซิลล่าซึ่งได้สามหนุ่มอดีตบอยแบนด์ขวัญใจวัยโจบอยสเก๊าท์มาผนึกกำลังกันเฉพาะกิจค่ะ
สวัสดีครับ ยงธรากรครับ ก็พวกเราทีมยอดมนุษย์อยู่แล้วครับ เอาไว้ปราบก็อดซิลล่าอยู่แล้วแหมเด็กๆ พวกเราอาจจะเก่งไม่มากแต่ท่ายากเราเยอะครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อกโคสวิตเปียสกุลแก้วครับ ทีม Star Rider ครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ สุนัขของก็อดซิลล่านี่ชื่อชื่ออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมเกตวรินทร์นะครับพวกเราทีม Star Rider นะครับ แต่เขาตั้งชื่อทีมเพราะ Godzilla มาเพราะว่าจะมาปราบไรเดอร์นะฮะแต่ไม่เคยมีภาคไหนที่ Godzilla ชนะไรเดอร์ได้นะครับ
สวัสดีครับ
พวกเราบอยสเก๊าท์นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตครับ
ครับผมมาซ้อมบอลกัน
ใครจะไปรู้ครับ
ล่าสุดเรา
เฮ้ยเดี๋ยวว่าฟังผมก่อนดิ
โอเคโทษ
อาจจะไม่เล่นคอนเสิร์ตที่สนามฟุตบอลก็ได้ใครไปรู้
เออล่าสุดเราเพิ่งได้รับอีเมลมาครับ
อีเมลครับ
อ๋อจากทีมไรเดอร์
ว่าไงฮะเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็ซิล่าเนี่ยจะโดนทีมไรเดอร์ปราบ
ไม่ใช่ไรเดอร์เนี่ยเป็นพระเอกก็ซิล่านี่เป็นตัวโกงก็ต้องแพ้อยู่แล้วพระเอกแต่ในละครหรือเปล่า
จริงๆทีมของเราก็ซิล่าเนี่ยจริงๆเราฟิตกันทุกคนดูจากลักษณะของการแต่งตัวก็จะรู้
ใส่กางเกงหลวมเลยฮะลงมานี่เลย
ไม่มีทีมไหนทำเหมือนผมครับ
ครับผม
ไม่มีทีมไหนทำ
นี่เปลี่ยนชื่อจาก
คุณต้าอยากจะเสนออะไรไหมครับ
ไม่ไหวครับไม่อายบ้างเหรอฮะไงก็เจอกันแน่นะครับ
เออพี่ๆคะ ถ้าเตะบอลแล้วมันไม่ work เนี่ย คิวขึ้นคอนเสิร์ตก็ยังไม่มี กระแตขอแนะนำให้ไปเล่นตลกจะดีกว่าค่ะ ปิดท้ายกับทีมพ่อลูกอ่อน อุ้ย ไม่ใช่ ทีมด็อกสตาร์ซึ่งนำโดยคุณพ่อเต๋าสมชายเข็มกลัด ที่งานนี้ฟิตซ้อมสุดๆ เพราะมีผู้ช่วยดีอย่างน้องสมใจ ลูกสาวสุดที่รักมาเชียร์ที่สนามค่ะ
ไม่แน่จริงไม่มาหรอก ถึงได้ชื่อสมชายตลอด ถึงได้ชื่อสมชายตลอด
ส่วนคุณพ่อมือใหม่อย่างมอสปฏิพันธ์ก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสอยตำแหน่งกัปตันทีมด็อกสตาร์มาให้ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมกัปตันทีมด็อกสตาร์ครับ อะไรนะ ให้ผมไง ไม่ใช่เต๋าแปดตุลาคมนี้นะครับ เจอกันแน่นะครับด็อกสตาร์กับ Hangover ระเบิดแข้งแปดตุลาครับฝากถึงโจ๊กเกอร์นะครับยังไงก็ เล่นเต็มที่เพราะว่า คือทางเราก็จะเล่นเต็มที่ แต่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แค่เดินผ่านครับผมยังหวัดดีเขาเลยครับ ก็รู้นะครับว่าใครเป็นหัวหน้าครับสวัสดีครับ
แม้แค่เขาเดินผ่านเนี่ยก็ลืมตัวยกมือไหว้อัตโนมัติอย่างนี้ตำแหน่งกัปตันทีมคงอีกไกลค่ะมอส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แค่เดินผ่านครับผมยังหวัดดี
เราไปฟังเสียงจากคู่แข่งกันบ้างดีกว่าสำหรับทีม Hangover ที่รวมพลคนขี้โม้เอาไว้ไม่แพ้ทีมอื่นๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีครับผมตังโมนะฮะอยู่ทีม Hangover นะครับผมนะฮะสุดยอดนะทีม Hangover เนี่ยชนะ Dog Star สามศูนย์ ชนะสารแนสี่ลูก แล้วไปบดก็อดซิลล่าสักเม็ดหนึ่งนะฮะแล้วก็ทีมที่เหลืออย่าไปนับเพราะเราได้เก็บสามแต้มหมดเลย
เห็นไหมล่ะคะว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาไม่มีใครยอมใคร นี่ก็แค่ฝีปากเท่านั้น ฝีแข้งจะสมราคาคุยหรือเปล่า คงต้องรอลุ้นกัน ในการแข่งขัน Thailand Superstar League สองพันสิบเอ็ด เตรียมระเบิดความฮาเอ้ย ความมัน แปด ตุลาคมนี้ บ่ายโมงเป็นต้นไป ที่สนาม Happy Sport Club รัชดาซอย สิบแปด ค่ะ งานนี้ฟรีตลอดงาน และอย่าลืมกลับมาเจอกับกระแตเข้ากองได้ใหม่จันทร์หน้านะคะ จะถึงคิวของหนังละคร เอ็ม วี หรือกิจกรรมพิเศษอะไร คงต้องกลับมาติดตามกัน ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทาง Twitter ที่ แอท ทิวาพรเหมือนเดิมค่ะ